สวัสดีค่ะทุกคน มาพบกับนกอีกแล้วนะคะ คลิปนี้เนาะก็จะเป็นดวงความรักของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะในช่วงเดือนธันวาคมปี 2565 นี้ค่ะ เป็นพลังงานรวมนะคะ ก็อาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างเนาะแล้วก็นกเปิดไพ่แบบศาสตร์ตะวันตกค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะมา ขอดูพลังงานของชาววันอาทิตย์หน่อยนะ ความรักของคุณค่ะ หนึ่งไม้เนาะ โอ้โห มีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะเนี่ยนะ โอ้โห คุณจะได้เจอกับความรักครั้งใหม่นะคะ ที่ดีงามจริงๆนะ รักที่คุณรอคอย รักที่คุณปรารถนานะคะ โอ้โห ไพ่ขึ้นมาดีค่ะทุกคนนะ โอ้เป็นไพ่ดีหมดเลย แล้วก็ความรักครั้งนี้นะ เดี๋ยวนกขออนุญาตเปิดให้ครบก่อนนะ โอเค โอเค มา ความรักของคนวันอาทิตย์ ว้าวนะ งานก็อาจจะปังด้วยนะคะเนี่ยนะ เดี๋ยวนกขอขยับกล้องนะคะ โอเค มาดูกันเลยค่ะ ในเรื่องของงานนกว่างานคุณก็มีโอกาสใหม่ๆ คนใหม่ๆ มาให้โอกาสในเรื่องของงานคุณด้วยนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยเขาเอ็นดูนะคะ ให้ความช่วยเหลือคุณนะคะ งานของคุณนกว่าคุณโอเคอยู่แล้วนะคะ อันนี้เรามาคุยในเรื่องของความรักนะคะ ความรักเนี่ยนะที่ผ่านมาถ้าคุณรอคอยนะคะ อยากจะเจอรักแท้นะคะ นะอยากจะเจอรักแท้ใครสักคนหนึ่งนะคะ ที่จะเข้ามาเป็น คู่บุญคู่บารมีของคุณ หรือว่าเป็นคนที่ศีลเสมอกันนะ คุณอาจจะเจอนะ แต่ถ้าใครบางคนใครนะคะ บางคนบอกว่าทำไมไม่ค่อยเจอ คุณอาจจะต้อง เข้าแบบ เข้าเว็บก็ได้นะ เว็บเดทอะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่ได้บอกว่า ยังไงดี ถ้าคุณไม่ค่อยออกไปไหนอ่ะ คุณอาจจะต้องแบบ เล่นแอปพลิเคชันบ้างนะคะ เปิดโอกาสให้กับตัวเองนะคะ แต่ถ้าคุณไม่ชอบก็คือไม่เล่นก็ได้นะคะเนาะ อันนี้แค่เป็นช่องทางนะคะ เพราะว่าสแกมเมอร์ก็ค่อนข้างเยอะนะ หนูก็อยากให้ระวังกันนะคะ คุณจะได้เจอนะคะ โอกาสใหม่ๆ คนใหม่ๆเข้ามานะคะ จะเป็นคนที่ศีลเสมอกันกับคุณนะคะเนาะ ชอบทำงานเหมือนกันนะคะ มีความแบบ เก่งเหมือนกันอะไรประมาณนี้ด้วยนะคะ ความรักครั้งใหม่ที่จะเข้ามานกรู้สึกว่าคุณและเขาจะมีความรู้สึกที่เท่าเทียมกันนะ นะ มันจะมีความรักความรู้สึกที่ดีที่มันมีต่างคนต่างมีให้กันนะคะ เป็นคนรักที่ รู้สึกว่ามีแรงดึงดูดต่อกันมากๆนะคะ The Sun ดูสิคะ การเริ่มต้นใหม่นกมองว่าความสัมพันธ์นะคะที่จะเข้ามานะ ต้องเป็นคนใหม่ๆอย่างแน่นอนนะ เป็นรักครั้งใหม่ที่มันดูไฉไลมันดู มีความสุขนะคะ แล้วก็เป็นความรักที่ชัดเจนนะ คือเข้ามาแล้วก็ส่งเสริมซึ่งกันและกันนะคะ ถ้ามีเสียงรบกวนนกต้องขออภัยนะคะ เพราะว่าข้างๆบ้านเขาสร้างบ้านกันอยู่เนาะ คืออาจจะเป็นคนที่มีความโดดเด่นมีเสน่ห์นะคะมีพลังงานที่ดีด้วยคนคนนี้แล้วก็ คือนกมองว่า เป็นคนเด่นคนดังคนมีชื่อเสียงก็ได้นะคะฐานะทางสังคมอะไรดีหมดนะแล้วก็อาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าคุณหรือมีใบหน้าที่อ่อนกว่าวัยก็ได้คือเขามีความสดใสอยู่ในนั้นไม่ว่าเขาจะวัยไหนนะคะเนาะ นกมองว่าตัวคุณเองเนี่ย คุณรออยู่แล้วนะคะแล้วคุณก็เชื่อนะคะว่าคุณจะเจอคนที่ใช่คนที่แบบศีลเสมอกันอะไรประมาณนี้ด้วยนะคะ ในใจลึกๆนะคะเจ็ดดาบขึ้นมาเนี่ยนกรู้สึกว่าคุณก็แอบกลัวนิดๆนะคะ สำหรับคนที่เข้ามานะอาจจะเป็นเพราะคุณอาจจะเจอกันผ่านออนไลน์หรือเป็นรักทางไกลคุณยังไม่แน่ใจก็ได้นะคะเจ็ดดาบเป็นไพ่แบบไพ่แห่งความสงสัยไพ่แห่ง การสืบ <laughs> สืบคือแบบว่าเอ๊ะนี่ตัวจริงเปล่า <laughs> หรือสแกมเมอร์นะคะอันนี้เราก็พูดกันนะ ประมาณนั้นนะแต่นกมองว่าความสัมพันธ์นี้ค่อนข้างชัดเจนแล้วเขาก็จะแบบ เข้าหาคุณนะคะเข้าหาคุณในรูปแบบที่ชัดเจนนะคะถ้าอยู่ไกลกันเขาจะเดินทางมาเจอคุณนะคะเพื่อพิสูจน์ความจริงใจให้กับคุณก็ได้นะคะคนคนนี้นะเขาน่าจะแบบ มีหน้าตาทางสังคมมีคนให้เกียรติให้ความเคารพนับถือเขานะ นกมองว่าคนคนนี้เขาเป็นคนที่ดีนะเนาะ แล้วก็ความสัมพันธ์นี้นะคะนกว่าน่าจะเป็นรักที่มีระยะทางอย่างแน่นอนนะคะมีพลังงานของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรค่ะเรามาดูกันต่อนะว่า ขอดูพลังงานของคนคนนี้คนที่คุณถามถึงอยู่ คนที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์ที่เป็นความสัมพันธ์ที่ดีคนที่ใช่นะคะ คนที่จะเข้ามาเป็น <coughs> เดี๋ยวนะคะขออภัยนะคะทุกคน จะมาเป็นรักแท้ให้กับคุณเนี่ยนะ ขึ้นมานะคะ The Hierophant The Sun สองถ้วยเนี่ยยังไงก็เป็นรักแท้ของคุณนะ เป็นคนที่ศีลเสมอกันนะคะเข้ามาก็เพื่อส่งเสริมซึ่งกันและกันสร้างบารมีร่วมกันนะ ขอดูพลังงานของเขาหน่อยเห็นไหมคะเขาเป็นคนจิตใจดีนะคะอาจจะเป็นคนที่แบบ อ่อนโยนเป็นคนที่ใจเย็นใจดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะเข้ามาก็มีแต่ความจริงใจให้กับคุณนะ เป็นคนที่ทำอะไรแล้วมีความอดทนนะคะเป็นคนที่ไม่ได้ย่อท้ออะไรกับสิ่งที่ทำง่ายๆนะคนคนนี้มีพลังงานของชาวธาตุน้ำค่ะกรกฎพิจิกมีนชาวราศีตุลโอ้โหโดดเด่นมาเลยนะคุณและเขาอาจจะมีวัยที่แตกต่างกันก็ได้นะคะนะหรือมีความต่างกันเนาะ เขาอาจจะแบบกังวลใจก็ได้นะเนี่ย เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ ทำอะไรแล้วจริงจังนะคะคุณคนนี้เนาะ จริงจังมากๆนะแต่ก็เป็นคนโรแมนติกนะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณนะชาววันอาทิตย์นะ ความรู้สึกของเขาค่ะที่มีต่อคุณนะ โอ้เขามองว่าคุณเป็นคนที่ มีเสน่ห์นะคะเป็นคนที่เก่งมีความสามารถนะคะ เข้าถึงยากอาจจะเข้าถึงยากนี่ในที่นี้อาจจะหมายถึงทั้งตัวตนของคุณทั้งอารมณ์ความรู้สึกของคุณด้วยนะ แต่เขามองว่าคุณคือ คนที่ใช่นะคะเป็นคู่แท้ของเขานะคะเป็นคนที่เขารู้สึกว่า เขาต้องการคนคนนี้แหละนะคะที่เขาตามหามาตลอดอะไรอย่างเงี้ย เขาอยากจะสานต่อความสัมพันธ์นี้นะคะเขาอยากที่จะสม่ำเสมอในความสัมพันธ์นี้นะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณ โอเค คือคนคนนี้เขาอาจจะ ด้วยความที่เนี่ย9ดาบเป็น3ดาบ5ไม้ The Hangman อะไรพวกเนี้ยนะนกมองว่าด้วยความที่เขาก็อาจจะเคยเสียใจนะคะในเรื่องของความรักมาเหมือนกันนะแล้วถ้าตัวคุณเนี่ยมีคนเข้าหาเยอะนะเขามีความกังวลใจนะว่า เอ๊ะคุณจะทำให้เขาเสียใจหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะด้วยความที่คุณดูแบบ มีเสน่ห์นะคะดูแบบ ดูมีคนเข้าหาเยอะนะคะเป็นคนอบอุ่นนะ คือเขาคาดเดาคุณไม่ถูกเลยอะคนคนนี้นะ เขากลัวนะคะเขามีความกลัวอยู่ในนั้นเหมือนกันนะ เราอาจจะช่วยเขาได้บ้างนะคะอาจจะในเรื่องของการแสดงออกนะคะให้เขารู้สึกดีนะคะว่า เราก็สนใจเขาอะไรประมาณนี้นะคะมีพลังงานของชาวราศีมีนเนาะ คือนกมองว่าตัวเขาเองก็มีแหละนะคะความกลัวในเรื่องของการเสียใจผิดหวังอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เป็นคนที่แบบว่า ให้ใจคุณยากเหมือนกันนะคนคนนี้แต่พอมาเจอคุณเขารู้สึกแบบถูกชะตานะคะถูกชะตามากๆอยากจะสานต่อความสัมพันธ์นี้นะคะ เนาะ กว่าเขาจะผ่านช่วงเวลาที่เลวร้ายมาได้นะคะในอดีตดูสิคะเขาถูกปฏิเสธเขาถูกทอดทิ้งนะคะเขาถูกแบบ จบความสัมพันธ์มานะคะในอดีตทำให้เขาแบบ เจ็บมากๆแล้วเขาก็กลัวนะคะกลัวว่า เราจะ ทำร้ายจิตใจเขาอีกไหมอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ เขาดูสิคะเขารู้สึกยังไงกับคุณอีกขอไพ่แบบพลังงานที่เขารู้สึกกับคุณเลยดีกว่ามา The Star นะคะเขามองว่าคุณเป็น The Star นะคะเป็นคนที่แบบว่าดูดีดูแลตัวเองดีนะคะมีเสน่ห์นะคะมีความโดดเด่นคุณน่าจะเป็นคนที่เก่งมีความสามารถแล้วเป็นคนเด่นคนดังก็ได้นะคะชาวราศีกุมเนาะขึ้น The World มาอีกแล้วนะคะเมื่อกี้ก็ขึ้นมาเนาะ คือเขามองว่าคุณเป็นคนที่เพียบพร้อมเป็นคนที่เขาปรารถนานะคะเป็นคนที่ใช่สำหรับเขานั่นแหละนะคะเขาอยากได้คุณมาเป็นคู่แท้เป็นรักแท้ของเขานะคะ เขาอยากที่จะแบบว่าโอเคก็หยุดอยู่ที่คุณเลยนะคะไม่ต้องการอะไรแล้วคุณคือคนที่ เข้ามาเติมเต็มทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ในชีวิตเขาได้แล้วอ่ะเขาไม่ได้ต้องการใครแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณคือทุกสิ่งทุกอย่างของเขาอะค่ะนะ เขารู้สึกยังไงกับคุณขึ้น3ดาบเป็น9ถ้วยนะ เขาอาจจะเป็นเขาก็ได้นะที่ดูแบบ มีคนเข้าหาเยอะนะคะมีคนเข้าหาเยอะมีสาวๆเยอะนะคะมีหนุ่มๆเยอะ นะเขาก็จะเคลียร์แล้วก็จัดการนะคะ จัดการช้อยต่างๆของเขานะคะแล้วก็เพื่อที่จะมีคุณแค่คนเดียวนะคะเขาจะให้คุณค่ากับคุณแค่คนเดียวเท่านั้นเพราะเขารู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่และคนที่เขาแบบ ปรารถนารอคอยมานานอะไรอย่างเงี้ยเขาอยากเจอคนคนนี้แล้วเขาก็เจอคุณแล้วอะไรประมาณนี้นะ โอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะแล้วคุณรู้สึกยังไงกับเขาบ้างคะชาววันอาทิตย์ พลังงานอาจจะสลับกันได้นะคะทุกคนนะ The Chariot ค่ะต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลคนในเครื่องแบบนะคะหรือคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการเดินทางอยู่เสมอนะ โหยคุณก็รู้สึกว่าเขาใช่นะ คุณก็รู้สึกว่าเขาใช่สำหรับคุณเช่นกันนะคุณอยากที่จะไปต่อในความสัมพันธ์นี้คุณอยากจะให้โอกาสความสัมพันธ์นี้นะและถ้าเป็นไปได้คุณก็อยากจะลงเอยกับคนคนนี้เช่นกันนะ ขอดูสี่ดาบหน่อยสิคะสี่ดาบ เด็กถือเหรียญ คือนกมองว่าตัวคุณเองอะ อาจจะมีช่วงเวลาที่แบบท้อแท้นะคะเนาะมันมีเรื่องของอุปสรรคในความสัมพันธ์นะที่นกเห็นน่ะอาจจะเป็นความยากลำบากระยะทางนะคะเรื่องภาษาการสื่อสารหรือความต่างใดๆก็ตามที่ทำให้คุณรู้สึกท้อนะคะแต่ จริงๆแล้วนกรู้สึกว่าคุณอาจจะท้อในช่วงแรกก็ได้นะที่แบบว่าเอ๊ะทำไมมันเป็นไปได้หรอความสัมพันธ์นี้อะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายคือคุณก็ประคับประคองนะคะความสัมพันธ์นี้แล้วก็ คุณก็ เดินหน้าต่อนะคะเดินหน้าต่อกับความสัมพันธ์นี้คุณไม่ได้แบบย่อท้อแต่อย่างใดเพราะคุณก็รู้สึกว่าคนคนนี้ใช่สำหรับคุณเช่นกันนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าทิศทางความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรเนาะขอดูทิศทางความสัมพันธ์นะคะ ถ้าใครที่ยังไม่เจอก็จะได้เจอแล้วนะคะ ความรักครั้งนี้นะขอแค่คุณเชื่อแล้วก็ศรัทธานะ แต่ถ้าแบบเป็นความรักที่แบบเจอกันผ่านออนไลน์เนี่ยนกก็ต้องบอกทุกคนเลยนะว่าเราต้องรักแบบมีสตินะเรา ต้องเจอตัวจริงเขาก่อนได้เรียนรู้ได้แบบ ได้เรียนรู้กันมาสักพักหนึ่งระยะหนึ่งรู้ตัวตนของกันและกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะก่อนนะคะถ้ายังไม่ได้เจอก็อย่าพึ่งนะทุกคนนะอย่าพึ่งแบบ ไปตกหลุมรักเขาขนาดนั้นนะคะเพราะว่าเราต้องรักแบบมีสตินะคะทุกคนมา ขอดูนะคะว่า ทิศทางความสัมพันธ์เป็นอย่างไรบ้างคะทิศทางความสัมพันธ์เนาะ การเดินทางเกิดขึ้นแน่นอนนะคะคนคนนี้เนาะ ถ้าคุณ โอเคสองดาบ ทิศทางความสัมพันธ์นกรู้สึกว่า ตัวคุณหรือตัวเขานั่นแหละนะที่แบบว่าอาจจะเคยเสียใจผิดหวังในเรื่องของความรักแล้วก็ค่อนข้างที่จะ กลัวนะคะกลัวในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แต่สุดท้ายนะคะความรักครั้งนี้นะ ทำให้คุณหรือเขาเนี่ยแบบใจอ่อนนะคะแล้วก็เปิดใจให้กันและกันได้มากขึ้นนะ ทิศทางความสัมพันธ์เป็นอย่างไรบ้างนะคะ สี่ถ้วยนะ สามถ้วย แปดไม้ ห้าถ้วยนะคะ Queen of Cups นกมองว่า ทิศทางความสัมพันธ์นะหลังจากที่ได้เจอกันแล้วมันน่าจะดีขึ้นนะคะอาจจะเป็นช่วงแรกเนาะถ้าเป็นรักทางไกลไม่ได้เจอกันมันก็มีความรู้สึก งอนกันอะไรกันอย่างนี้บ้างนะคะคิดถึงกันนะคะหรือว่า รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเราต้องแบบ รอที่จะเจอกันมันรู้สึกทรมานอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะเนาะแต่จริงๆมีโอกาสนะคะมีโอกาสได้เจอกันนะสำหรับคนที่แบบ คุยกันผ่านโซเชียลนะคะก็มีโอกาสนะแล้วก็ นี่ไงการเดินทางนะคะการเดินทางขึ้นมา นกว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่ได้ง่ายนะทุกคนนะมันอาจจะยังไม่ได้ชัดเจนในช่วงแรกหรือว่า คือมันเป็นทางความรู้สึกอะค่ะนะเป็นทางความรู้สึกที่ไม่แน่ใจคือเขาอาจจะเข้ามาแล้วก็ชัดเจนกับคุณเลยก็ได้แต่ว่า ด้วยความที่ยังไม่ได้เจอกันเนี่ยมันก็จะมีความรู้สึก ไม่แน่ใจอยู่ในนั้นนะมันขึ้น The Moon เนี่ยคือ ขึ้นมาแล้วก็เป็น The Chariot หลังจากเจอกันแล้วนะคะความรู้สึกดีนะคะความรู้สึกแบบ ไว้เนื้อเชื่อใจกันมันก็จะมากขึ้นนะทุกคนเนาะ ประมาณนั้นนะตราบใดที่ยังไม่ได้เจอกันก็คงแบบ ก็คงยังไม่ก็ยังคงมีความรู้สึกกังวลใจอย่างนี้อยู่นะคะทุกสิ่งทุกอย่างนะคือมันอาจจะเป็นความรู้สึกในใจเราอะนะคะไม่ใช่การกระทำของคนคนนี้นะคะคนคนนี้เขาจะแสดงความจริงจังนะคะจริงใจให้กับคุณได้รับรู้อย่างแน่นอนนะคะคนคนนี้นะ เขาอาจจะเป็นชาวธาตุลมได้ด้วยนะคะเมถุนตุลกุมนะ เขาตั้งใจแล้วนะคะที่อยากจะมาเจอคุณแล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์นี้ในอนาคตนะก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวขอดูว่าไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรให้กับชาววันอาทิตย์บ้างนะคะ ขอดูนะคะไพ่อยากแนะนำอยากบอกอะไรให้กับคุณบ้างเนาะ สี่เหรียญนะไพ่บอกว่า อาจจะเป็นพลังงานของคุณเองอะนะสี่เหรียญที่คุณกลัวมันเป็นความกลัวนะคะกลัวว่าจะเสียใจผิดหวังอีกอะไรประมาณนี้นะเพราะพลังงานอาจจะสลับกันได้แต่คนคนนี้ เขาจริงใจกับคุณนะคะไพ่บอกนะเด็กถือถ้วยคุยกันไปก่อนก็ได้เรียนรู้กันไปก่อนก็ได้นะคะนะถ้าคุณยังไม่อยากที่จะให้สถานะก็ยังก็ได้ก็คือว่าคุณลองให้โอกาสเขาดูนะคะเรียนรู้กันไปนะหนึ่งเหรียญแน่นอนนะความสัมพันธ์นี้พัฒนาได้คนคนนี้เขาจริงจังกับคุณอย่างแน่นอนนะ ก็คุณก็ลองให้โอกาสตัวเองดูนะคะเราอาจจะยัง ไม่ต้องแบบ ใส่เต็มขนาดนั้นในความสัมพันธ์นะคะถ้าเรากลัวเจ็บใช่ไหมเราขึ้นสี่เหรียญเนี่ยเราก็กลัวนะคะที่เราจะ เจ็บปวดนะคะเนาะไม่กล้าที่จะทุ่มเทนะอาจจะเคยทุ่มเทมาแล้วนะคะในเรื่องของความรักแล้วมันเวลาที่มันแบบจบลงหรือพังลงเราก็แบบเสียศูนย์เลยอะเนาะคือแบบ รู้สึกแย่มากๆนะคะเราไม่มีความมั่นใจในเรื่องของ ความรักอีกเลยอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะเจอเรื่องหนักๆมานะคะในอดีตนะหกถ้วยค่ะคนคนนี้อาจจะมีวัยที่แตกต่างจากคุณก็ได้นะคะนะก็ลองดูนะลองเรียนรู้กัน แล้วก็ คนคนนี้อาจจะเป็นคนในอดีตชาติของคุณก็ได้นะคะนะ ก็ ไพ่บอกอย่างนี้นะคะอันนี้ก็คือคำแนะนำของไพ่นะคะก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน ขอบคุณมากมายเลยนะคะทุกการรับชมรับฟังนะใครชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วก็ใครสนใจนะคะเช็คดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์มาได้นะคะ ตาม ID Line ที่ให้ไว้ด้านล่างคลิปนี้ค่ะแล้วก็ขอให้ทุกคนนะคะเจอกับความรักที่ดีแล้วก็คู่ควรกับเราด้วยนะคะวันนี้นกขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ